สวัสดีครับ วันนี้ช่องตาแป๊ะ จะมาแนะนำสถานที่พักผ่อน ในวันหยุดพักผ่อนของทุกๆท่านนะครับ สำหรับสถานที่แห่งนั้นก็คือ เขาใหญ่อาร์ตทรี ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามช่องตาแป๊ะด้วยนะครับ สำหรับเขาใหญ่อาร์ทีแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ลองไป search หาใน Google Map แล้วก็จะเจอกันนะครับ สำหรับเขาใหญ่อาร์ทีแห่งนี้นะครับ ก็มีอาคารที่พักหลากหลายรูปแบบที่จะมารองรับให้สำหรับผู้ที่จะมาพักผ่อนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ นันทนาการก็ มีเยอะแยะนะครับ ใหญ่ๆก็คือก็ สระว่ายน้ำแล้วก็คาเฟ่นะครับ ไม่ว่าทุกท่านจะมากันแบบกลุ่มแบบเดี่ยว มาเป็นคู่หรือมาพบปะสังสรรค์ ในวันหยุด ที่นี่มีไว้รองรับ ทั้งหมดครับ สำหรับเขาใหญ่อาร์ที สิ่งจุดเด่นของที่นี่ก็คือ บรรยากาศครับบรรยากาศที่นี่ ดีเอามากๆเลยครับผมเนี่ย คิดว่า เราไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยแล้วเนี่ยเหมือนกับเรามาเที่ยวเป็นต่างประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่าย ช่วงค่ำ และช่วงกลางคืนนะครับ เหมือนกับ อยู่เมืองนอกยังไงอย่างนั้นครับ สำหรับ ใครที่ไม่เคยตื่นเช้าๆนะครับลองมาตื่นเช้าที่นี่ดูครับ จะพบกับอากาศที่บริสุทธิ์ ในแบบที่คนที่ตื่นสายไม่มีโอกาสได้สัมผัส คุณลองมาดูนะครับ ตื่นเช้าๆสูดโอโซนของเขาใหญ่ ว่ามันจะบริสุทธิ์ขนาดไหน ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ สำหรับเขาใหญ่อาร์ทีแห่งนี้ก็มีต้นไม้ เมืองหนาวนานาพันธุ์นะครับหลายพันธุ์มากที่มาปลูกประดับเอาไว้ สวยงามครับ เดินชมต้นไม้หรือ จะลงไปเล่น น้ำในสระว่ายน้ำ กับน้องเป็ดเหลือง มันก็ฟินในอีกแบบหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ ช่วยไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องตาแป๊ะ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ